การเปิดตัวจอมอนิเตอร์ PlayStation Gaming ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วของ Sony ทำให้เกิดความตื่นตึงในโลกเกม แต่เมื่อเราเข้าถึงรายละเอียดเพิ่มเติมมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากขึ้นอีก Sony Interactive Entertainment ได้ออกแบบจอมอนิเตอร์นี้เพื่อให้เกมบน PS5 มีประสบการณ์การเล่นที่ดียิ่งขึ้นด้วยความละเอียดสูง สองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ จากพาเนล ไอ พี เอส ที่รองรับ HDR และมีระบบ Auto HDR Tone Mapping ที่จะปรับการตั้งค่า HDR อัตโนมัติให้คุณภาพภาพมีความสดใสและชัดเจนอย่างมาก แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุด จอมอนิเตอร์นี้มีค่า refresh rate ที่เปลี่ยนแปลงได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์สำหรับ PS5 และ PS5 Pro แต่สำหรับอุปกรณ์ พี ซี และ Mac ก็สามารถเล่นได้ถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตึงไหม นอกจากนี้จอมอนิเตอร์ยังมีระบบการติดตั้งแบบ VESA ที่สะดวกสำหรับติดตั้งบนเดสก์ท็อปพอร์ต HDMI สองจุดหนึ่ง สอง พอร์ต DisplayPort หนึ่งจุดสี่ พอร์ต USB-A และ USB-C ที่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้อีกด้วยมีลำโพงสเตอริโอในตัว และช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรทำให้เป็นจอมอนิเตอร์ที่มีความสะดวกสำหรับการเล่นเกมและใช้งานอื่น ๆ อย่างมีประสิทธิภาพ จอมอนิเตอร์ PlayStation Gaming จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก ในสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น แต่ราคาจำหน่ายยังไม่ได้ประกาศออกมา เมื่อเราเห็นว่ามันมีคุณสมบัติที่ดีและสามารถเล่นเกมอย่างมีประสิทธิภาพได้คุณคิดว่ามันจะมีราคาเท่าไหร่ และคุณคิดว่ามันจะมีผลกระทบต่อตลาดเกมและอุปกรณ์เกมอื่น ๆ อย่างไร มาพูดคุยกันในกาดคอมเมนต์ด้านล่างนี้